เนิร์ดรีวิว
ควิกรีวิวเลยไวกับเนอร์ด้านะครับ วันนี้วัยหนุ่ม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากพุทธิพงษ์นาคทองนะครับ หรือคุณพุทธนะครับ ที่เป็นผู้กำกับ โฟร์ Kings ทั้ง สอง ภาคนะครับ อาจจะมีความรู้สึกนิดๆหน่อยๆ ตอนที่รู้ว่าเขาทำภาพยนตร์เรื่องนี้ว่า เอ๊ะเขาจะไม่หลุดจากโทนเรื่องประมาณนี้ ความชายแท้อวดเบ่งบารมี อย่างนั้นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอดูตัวอย่างปุ๊บก็ยอมรับว่า เฮ้ย มันมีทรายบางอย่างที่น่าสนใจและคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็น่าจะดีนะครับวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่บอกเล่าตามปีของชื่อหนังเลย สองห้าสี่สี่ โฟกัสหลักอยู่ที่ตัวละครชื่อเผือกนะครับนำแสดงโดยคุณณัฐกิจจริตนะครับ ซึ่งเข้าไปในคุกเพราะการกระทำที่ผิดพลาด การตัดสินใจชั่ววูบของเขาหนึ่งครั้งที่นำพาไปสู่หายนะในชีวิตหลังจากนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนการเข้าไปอยู่ในคุกมันไม่ใช่เรื่องที่สนุกสนานนะครับ มันต้องเจอกับการรับน้อง มันต้องเจอกับรุ่นพี่ในคุกที่เต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม และอะไรต่อมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่โดนกระทำจนเรียกได้ว่าสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปเรื่อย ๆ นะฮะ วัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ มันโฟกัสอยู่ที่การพาเราเข้าไปอยู่ในคุก เช่นเดียวกับตัวละครเผือก แล้วเราก็ไปเหมือนกับเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรต่างๆ ใดๆ เรื่องของโครงสร้างระบบสังคมนะครับ รวมถึงผู้คุมเองก็ไม่ได้ security ขนาดนั้น ซึ่งคุกแห่งนี้หนังพาเราไปเยือนคุกทัณฑสถานที่ชื่อว่าวัยหนุ่ม ซึ่งมีอยู่จริงนะครับ คราวนี้มาพูดถึงสิ่งที่ผมได้รับจากการดูภาพยนตร์เรื่องนี้หลังดูหนังจบนะครับ ที่ผมเมื่อกี้ผมพูดไปว่าตัวอย่างมีทิศทางที่น่าสนใจ และคิดว่าน่าจะเป็นทรายที่ดีถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่ผมคาดหวังไว้ ซึ่งมันได้อย่างนั้นเลย และค่อนข้างจะใช้คำว่านี่คือภาพยนตร์ที่ทำเรื่องราวของชายแท้โชว์บารมีนะฮะที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับในการที่ว่าด้วยความไวคึกคะนองอะไรบางอย่าง และนำพาไปสู่หายนะในการใช้ชีวิตหลังจากนั้น ซึ่งคราวนี้พอมันโฟกัสอยู่ที่ภายในคุก มันทำให้เราถือว่าโอเค มันอาจจะเป็นการให้ข้อคิดที่เป็นยาแรงนิดนึงในการที่ว่าเฮ้ยการเข้าไปอยู่ในคุกมันไม่สนุกหรอกคุณทำผิดครั้งหนึ่งตัดสินใจพลาดครั้งหนึ่งมันอาจนำพาคุณไปสู่หายนะระยะยาว ซึ่งเนี่ยแหละภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหมือนกับการพาเราไปให้รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับในแง่ของความรู้สึกในแง่ของการ casting ออกมาเนี่ยผมพูดได้เลยว่านี่คือการเล่าที่มีความเป็นภาพยนตร์สูงที่สุดของทางผู้กำกับพุทธิพงศ์เลยผมพูดอย่างนี้ตอนภาคแรกของ โฟร์ Kings อะผมก็จะพูดว่ามันค่อนข้างจะหลักลอยมันค่อนข้างจะสเปะสปะ ภาคสองเฮ้ยมันมีทิศทางชัดเจนขึ้น มันมีการเล่าเนื้อเรื่องที่มีความกลมมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีบางจุดที่ผิดพลาดอยู่ พอมาที่วัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ เนี่ยถามว่ามันหนังที่ perfect ขนาดนั้นไหมมันยังไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่การพัฒนาการของผู้กำกับมันชัดเจนมากๆกับเรื่องราวนี้เลยแหละบางทีก็เน้นเรื่องของการถ่ายทำการถ่ายภาพมีฉากซีนที่ค่อนข้างจะเล่นยากเล่นท่ายากอยู่บ้างนะครับบางฉากที่ไม่ได้บอกเล่าด้วย dialogue คำพูดขนาดนั้น แต่ใช้วิธีการแสดงสื่อสารผ่านอารมณ์ของนักแสดงก็มีเช่นกันนะฮะครั้งนี้เขาตีความภาพยนตร์เรื่องนี้โดยการที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไป จี้จุดทุกๆอย่างให้มันชัดเจนขนาดนั้นแต่ใช้วิธีการว่าให้เราไปอยู่ในโลกอันนั้นน่ะและเรารู้สึกไปยังไงกับตัวละครแล้วเราก็คล้อยตามไปกับสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดจะยกการแสดงที่ผมชอบนะครับผมขอยกมาสามตัวละครด้วยกันประกอบด้วยตัวละครของคุณณัฐกิจจริตก็คือเผือกนั่นแหละคือตัวละครนำเรื่องที่เป็นเหมือนกับภาพแทนสายตาของคนดูด้วยเนาะในทางหนึ่งเนาะแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันคือตัวละครที่มันมีความคอนฟ lict มันมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างสายตาที่เขาแสดงออกมามันดูแบบมันดูจริงมันดูจับต้องได้นะครับคนที่สองผมยกให้คุณเอมภูมิพัฒน์นะครับนี่ถือเป็นบทบาทอีกหนึ่งบทบาทที่ดีมากๆของเขาและต้องระบุความนิดนึงว่าตัวละครตัวเนี้ยในยุคสมัยนั้นนะฮะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าได้รับการยอมรับจากสังคมอย่างต่ำมากๆนะครับฉะนั้นแล้วการที่ตัวละครอย่างเขาเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยสิ่งที่มันเผชิญหน้ามันก็จะเต็มไปด้วยความโดนดูแคลนโดนเหยียดหยามและคุณเอมเนี่ยสามารถแสดงความรู้สึกของการชอกช้ำระกำตรงนี้ออกมาได้ดีจริงๆคนสุดท้ายอันนี้เป็นตัวที่ถือว่าอาจจะสร้างสีสันได้ดีที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ขณะเดียวกันก็มี part ดราม่าที่ตึงจัดเหมือนกันก็คือคุณเบนเบนจามินนะครับอันนี้คือสามตัวละครที่ผมยกตัวอย่างมาแต่ถามว่าคนอื่นๆที่อยู่ในเรื่องราวนี้ทำออกมาได้ดีไหมตัวละครหลักๆก็มีบทบาทที่เล่นกันได้ดีทำได้ถึงกันทุกคนนะฮะถ้าจะติดอยู่นิดนึงคือผมรู้สึกว่าผมเสียดายมุมเรื่องของการเล่าส่วนของผู้คุมซึ่งถ้าเกิดมันเล่าผู้คุมมากกว่านี้ผมว่ามันจะทำให้เห็นภาพของสังคมคนคุกได้ชัดกว่านี้ซึ่งและก็มีผลสำคัญต่อช่วงท้ายเรื่องด้วยที่ผมรู้สึกว่าน้ำหนักของการ decision อะไรบางอย่างของท่านผู้คุมเนี่ยเบาไปหน่อยนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมบอกเล่ากับความรู้สึกที่มีต่อภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับพูดมาขนาดนี้ผมพูดได้เลยว่านี่คือผลงานภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของผู้กำกับ โฟร์ Kings เป็นพัฒนาการที่น่าจับตามองและก็คาดหวังว่าหลังจากนี้พี่พุทธิพงษ์เนี่ยจะลองพาตัวเองก้าวไปสู่โลกใหม่ๆการเล่าเรื่องที่มันอาจจะเปลี่ยนไป location เปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับท้ายที่สุดนะครับผมให้คะแนนกับภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ แปด เต็ม สิบ ครับ
มึงรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ความผิดมึง วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นกู เป็นมึง หรือใครสักคนตรงนี้ก็ได้ ในคุกก็แบบเนี้ย